นี่ประเภทเข็มครับ เข็ม ช่อนี้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่ง สีม่วงชมพู เอื้องเข็ม ม่วง ที่รางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง ก่อนนี้การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศที่สองเข็มสีแสด ออกเต็มเลย ออกช่อเต็มจนไม่ไม่ไม่แทงช่อโชว์ จะไปกระจุกกันข้างใน ที่สองครับ นี่ที่สามเริ่มโรยแล้วครับ เริ่มโรยแล้วพันธุ์สีม่วงเหมือนกัน เข็ม เข็มม่วงครับ ประเภทกอเล็ก ไม่ได้รางวัลแต่ก็สวย ถูกใจ ปลูกง่ายเป็นรากอากาศครับ นี่ก็เหมือนกัน กอเล็ก ปลูกง่าย เป็นรากอากาศครับ การดูแลก็ง่าย เข็มแสดครับสีส้มหรือสีแสด นี่เป็นสีม่วง ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายรากอากาศปลูกกับขอนไม้หรือ กระถางเล็กๆรดน้ำ ถึงช่วงเวลาออกดอกมันก็จะออกดอกเอง แต่นี่รู้สึกว่าจะออกแทงช่อออกมาไม่ไม่ไม่โชว์ อาจจะอยู่ในที่แดด ถ้าที่แดดจัดนะเขาจะ ช่อเขาจะสั้นที่ ช่อจะสั้น ช่อจะสั้น แสดงว่าปลูกในที่ที่แดด ที่แสงสว่างจัดช่อจะไม่ไม่ไม่ ไม่ยาวถ้าอยู่ในร่มช่อมันจะยาว นี่ประเภทเข็มม่วง เข็มสีม่วงครับ นี่เริ่มร่วงโรยแล้ว ปลูกง่ายครับปลูกแค่นี้ก็ได้มันก็จะขึ้นเอง ช่อน่าสู่ที่แดด ช่อถึงไม่แทงช่อยาวไปเท่าไหร่ ในกลุ่มของสีม่วง เข็ม เอื้องเข็มม่วงครับ